พื่อนเรา เออ headshot Burst หัวไปหนึ่งที burst ไปหนึ่งที burst ไปอีกหนึ่งที เนี่ย เนี่ย burst burst ไปสองหัว สอง burst สอง burst burst อีก นะครับซึ่งมีพี่คนหนึ่งส่ง ไอ ดี ห้าดาวฮีโร่มาให้ในเพจนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าในตัวห้าดาวฮีโร่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีปืนอะไรเด็ดๆบ้าง นะครับ โอ้โหจัดมาแล้วครับบาเลตกับ เอ็ม สองร้อย ขาวถาวร ผมชอบมากเลย จริงๆ <laughs> แล้วก็ มีซองควงขาวด้วยเป็นไง โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย ปืนโค้ดปาไปแล้วสามกระบอกครับ ก็ บางซีรีส์ บางซีรีส์ที่แบบเขาไม่ได้เอามาขายแล้วอ่ะ เขาก็มีนะ แบบที่เจไม่ได้เอามาขายแล้วก็มีอยู่นะเนี่ย สุดยอดครับ นี่ผมก็พยายามเลื่อนเลื่อนแล้ว โอ้โหซองโอ้โห โอ้ย ลูกซองเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วรู้สึกยิ้มเลย <laughs> ผมเห็นลูกซองไม่ได้จริงๆเห็นลูกซองตัวไหนเท่ๆซองเยอะๆไม่ได้จริงๆเห็นแล้วว้าวตลอด โอเคต้องเรื่องหน้ากากและตัวละครเนาะ ก็ประมาณนี้ ไอเทมไม่ต้องหลักๆก็มีกันทุกคนแหละ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซองเล่นดีฝ่านะครับไม่ได้ครับปืนอื่นไม่ค่อยสนใจสนใจแต่ปืนลูกซอง คือพี่เขาบอกมาแล้วว่าสามารถเปิดปืนหรืออะไรก็ได้ในคลังของเขาเนี่ยเปิดได้เลยเต็มที่ ในเมื่อพี่เขาบอกมาแบบนี้ผมก็ต้อง เออ <laughs> เดี๋ยวมาดูเรื่องเรื่องฉายา โอเคเขาเล่นเป็นฉายานี้เหรอ งั้นเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมเล่นฉายานี้แล้วกัน มาดูกันมันอาจจะลั่นก็ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลุยในเกมดีกว่าไปครับตาแรกอนุขออนุญาตอุ่นเครื่องก่อนขออุ่นเครื่องก่อนตาแรกขออุ่นเครื่องก่อนอุ๊ย สวัสดีครับผม ซองควงแดงมันไม่เหมือนเดิมนะเอาจริงๆแต่ก่อนตอนแรกตัวซองมันสวยกว่านี้อีกนะซองมันสีเงินเลยตอนแรกอะ จัดไป รอตรงนี้รอตรงนี้ อืม ไปเว้ยไปเว้ยเลยเลยเลย ซองผมรวมไหมเอ้ย ผมยิงโดนมาเมื่อกี้ต้องเปิดเอฟเฟกต์เลือดแล้วจะได้รู้ นัดเดียวนัดเดียวนอนมียาด้วยมียามีเลือดมีเลือดให้ปั๊มด้วย เห็นนะเห็นนะผมเห็นนะครับเพ่ เฮ้ยระเบิดปลามาโอ้โหพยายามหนีแล้ว อย่า headshot อะ เจ็บหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บว่ะโอ้โหปาระเบิดแม่นมาก แมวครับแมวแมวลูกระเบิดครับ นี่แน่โอ้โหยิงทะลุยิงทะลุ เอ้าโอ้โหผมรอทางนี้ก็ไม่โผล่อ่ะ ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์เลือดละกันนะครับ เปิดเอฟเฟกต์รอยเลือดหน่อย ผมเล่นผมชอบเปิดเอฟเฟกต์รอยเลือด headshot ไม่ต้องครับไม่รอด ไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอดครับ อะไรครับให้เพื่อนมาเป็นตัวล่อเหรอครับ นี่ไงครับนัดเดียวครับ เฮ้ยปาลูกระเบิดไปแล้ว เฮ้ยมีเลือดนี่หว่าลืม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  เฮ้ยผมเห็นนะเมื่อกี้ นี่แน่ หลายนัดหน่อยหลายนัดหน่อย อือหือ อือหือรัวรัวโอ้โหลวง อ่าเดินเดินระเบิดไปหนึ่งแล้วเอ้ยสวัสดีครับ headshot ครับผม headshot เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ทำไมโกโกจะเอามาผมเหรอ โกโกจะ ทีมเราจะบังทำไมเอ้ยจะเบียดทำไมเมื่อกี้ ไม่งั้นนายก็ไม่ตายฟรีหรอกเพื่อน จริงๆอยู่หลังเราเดี๋ยวเรายิงเอง เฮ้ย เฮ้ยคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้โอ้ผมแพ้ปะเนี่ยตอนนี้ผมแพ้ไม่เป็นไรตาแรกเรามาวอร์มไง เฮ้ยทำไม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 ตัวกระพริบหรอตัวกระพริบหรอมานี่มานี่มานี่ โอ้โหไม่ได้เล่นแล้ว โอ้จบเลย โอ้โดนทนายยิงไม่นะเพื่อนโอ้โดนมีดเลยโอ้โห
Red team win.
เป็นการตายที่ช่างน่าเศร้าจริงๆเลยนะครับหลังจากที่ทีมเราได้โดนมีดไปนะครับก็แพ้กันเลยทีเดียว จัดไปครับ headshot ครับ สองพวงเรา พวงแดงไม่ค่อยสวยป่ะตอนนี้ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนแม่งเป็นสีเงินนะเว้ย แล้วรู้สึกเหมือนช่วงหลังๆเขาปรับหรือยังไงไม่รู้แหละ แม่งกลายเป็นสีนี้เลยครับ มันคงจะแบบว่าไงอะเออซองควงตัวนี้มันมันมันนานแล้วไงเออสนิมขึ้นอะไรเงี้ย คนอื่นก็อย่าคิดมากนะครับมันมันสมจริงครับมันสมจริง มันแบบยิ่งนานมันก็จะสนิมขึ้นเดี๋ยวดูไม่โดนปะ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ย บ้านะเพื่อนเรา เออ headshot burst หัวไปหนึ่งที burst ไปหนึ่งที burst ไปหนึ่งที burst ไปหนึ่งทีครับผม burst ไม่ burst ว่ะ burst โอ้โหไม่ burst เฮ้ยตัวกับพี่ไป เฮ้ยตัวกับพี่ไปอยากโกงดิเออ burst ไหมไม่ burst หัวว่ะเฮ้ยไกลไกลตัวนี้อยู่ระยะไกลครับเฮ้ย เออเออ burst burst ไม่ burst หัวว่ะไม่เป็นไรยิงได้ก็โอเคแล้ว ไหนอยาก burst หัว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  burst หัว burst ไอสัตว์ burst โอ้โห เฮ้ยกูยิงโดนมั้นะ นี่ burst ไปดิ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 ไหนไหนไหนพี่ขอ burst สักทีน้องพี่ขอ burst สักทีมันอยู่ในบ้านว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการแล้วตัวอยู่ในบ้านอ่ะ หืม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  เอ้ยตัวกระพริบเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด โอ้ทำไม ไม่ทีผมยศบ้างมันโหดแต่ว่าสามบ้างอะค่าสิบสามตายหนึ่งนายมีเคล็ดลับอะไรในการยิงแบบนั้น นายทำยังไงให้ทีมฝั่งตรงข้ามไม่ออกมาจากบ้านกันเลยทีเดียว โอ้โหเรียบร้อยกูล่วงเลยแล้วเราจะไปตามติดดูชีวิตสามบ้างทีมเราโอ้โห นายมีเคล็ดลับแบบนี้เองหรือ นายถึงได้ตายน้อยขนาดนั้น เอ้าชิบหายยากูไปไหนอะโอ้ยากูไปนู่นเอ้ามันเก็บยากูเลยฮะต่อหน้ากูเลย เบิร์ดไปดิเบิร์ดเบิร์ดไปเบิร์ดไปโอ้มันเก็บยายาผม คนดู โอ้ใจใจป่ะ เบิร์ดเลยเบิร์ดมันไม่เบิร์ดว่ะ อืมอืมมา ไล่หวดไล่หวดไล่หวด โอ้โหหน้าหน้าเด้งว่าไงสวัสดีครับพี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออืม เอ้าชิบหายแล้วปั๊มยาแป๊บ เออโอเครอบนี้รอบนี้ยาไม่เด้งแล้ว ไม่เอานะแบบเมื่อกี้มันเก็บต่อหน้าต่อตากูเลยฮะ สวย มีมีมีโดดไฟปะ แม่ง เนี่ย เนี่ย burst burst ไปสองหัว สอง burst สอง burst burst อีกหัว โอ้โหไม่ได้ burst กูควงอยู่เมื่อกี้ โอ้โหโดน burst เอา burst เอาเลยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ผมก็มีเอ่อเบเล่ฟ้าแล้วก็ มีซูเปอร์เทเกียเสริมแกร่งเสริมแกร่งนะกูย้ำคำว่าเสริมแกร่งเลย เกือบเกือบโดน burst เกือบโดน burst burst ไปแล้วหนึ่ง มีเกือบโดน burst อีกคนนะเมื่อกี้บอกเลย เกือบโดน burst เกือบโดน burst หายไปหมดมาไหนๆก็ไหนๆแล้วขอหวดนะหวดนะขอขอ burst อะ burst อะ burst หัวนะขอ burst ไหนจะได้ burst ปะเนี่ยฮะ สงสัยจะโดน burst เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหนีก่อนอย่าอย่าอย่ายิงตูดผมอย่ายิงตูดผมปัง เลือดเหลือน้อยฮะเลยไม่สู้ด้วยเลยไม่กล้าวัดเลยเมื่อกี้เลือดเหลือน้อยเกินครับ ระวังเพื่อนข้างหน้ามีศัตรู โอ้โหกระสุนหมดแล้ว ถ้าซอมบี้มานี่ยิงตายแน่เมื่อกี้ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ไม่ต้องเลยครับ headshot ครับโดน burst ไปหนึ่งหัวทำไมครับแฟดแล้วทำไมแฟดแล้วทำไมครับตอนนี้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ แบ่งให้กูเล่นบ้าง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้โหทีมงานทีมฝั่งนี้แม่งคุณภาพเกินโอ้คนหายหมดเลย โอ้คนหายหมดเลย เบาได้เบาพี่ เบาได้เบาพี่ เฮ้ยกระสุน ใจเย็น กระสุนก็ต้องใส่ใจเย็นๆ อ้าวกระสุนก็ต้องใส่ ยาก็ต้องปั๊ม มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โหใจเย็นครับ ดูเลือดกู โอ้โห แม่งแยกคู่ไปเลย พอย้ายมาฝั่งนี้ทีมเราก็ไม่เก่งขึ้น โอ้โหแมทคิว โอ้ย เฮ้ยใจเย็นอย่ายิงอย่ายิงเยอะพี่ผมผมตกใจพี่
ปัง
โอ้โห หูแทบแตก หูแทบแตก ทำยาก่อน โอ้ สวัสดีครับผมโอ้ มีตรงนี้แยกแม่งแม่งมีตรงนี้ด้วย
Double kill.
ไปไหนแล้ววะ โอ้โห โอ้ย้ายฝั่งแป๊บ <laughs> ย้ายไปย้ายมา <laughs> ย้ายไปย้ายมาแม่ง โคตรเร็วเลย เฮ้ยเดี๋ยว อืมมา มา โอ้ซอมบี้ด้วย เฮ้ยโอ้โหนึกว่าแย่งยากูแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เบิร์ดเบิร์ด ตัดไปเลยครับหนึ่งเบิร์ดหนึ่งเบิร์ด ไม่ต้องครับโอ้โห มีทางนี้อีกหนึ่งตัว เขายิงกันตรงไหนวะ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอเค ตายหมดเลยวะตายหมดตายหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ไหนตัวเบลเล่ฟ้าตรงนั้นตายยังวะ สองนัดโอ้โหนี่ก็นัดเดียวเลยไม่ให้กูยิงอีกนัดหนึ่งเลย สวัสดีครับผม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 เบลเล่ฟ้าเหมือนกันก็ต้องเจอด้วยกันแบบนี้เลยแบบนี้เลย เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อนเนี่ยเดี๋ยวเบลฟ้านั่นไงเบลเล่ฟ้ามันรัวกูเลยสัตว์ <laughs> โอ้โดนปิดด้วยโอ้เรียบร้อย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 ผมก็โดนนะโอ้ทีมแพ้เลย ทีมแพ้เลยแพ้ดิแม่งกูสลับไปสลับมา <laughs> เออแม่งอย่างมันเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะแม่งแม่งเข้าตัวห้าดาวออกมาแทนที่จะได้เล่นปืนอื่นกูเล่นแต่ซองควงนะตอนนี้
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm